สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
กุ๊บกิ๊บเผยโมเมนต์น้องเป่าเปาทำสิ่งนี้ครั้งแรกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำ เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ทั้งน่ารักและเก่งมากความสามารถตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตของบี้ ธรรศภาคย์กับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่เรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่นจริงๆครับที่นอกจากจะเล่นเปียโนเก่งแล้วก็เต้นเก่งด้วยและล่าสุดน้องเป่าเปาได้มีโอกาสถูกเลือกไปลงเต้นพักครึ่งของการแข่งขันกีฬาโดยสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า Half Time Show Homecoming Basketball Games at School Fan Cam by her Daddy เด็กหัวล้านหน้ากลมในวันนั้นสู่นักเต้นพักเครื่องการแข่งขันกีฬาในวันนี้โชว์เต้นจริงจังครั้งแรกของพี่เปาป้ากับมากรี๊ดจนคอจะแตกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำเอ็นดูมากปอลองานโรงเรียนสนุกมากเด็กในโรงเรียนช่วยกันจัดการใครถนัดด้านไหนสนใจด้านไหนก็ช่วยกันทำแบ่งหน้าที่เปามีรุ่นพี่สอนเต้นให้โดยลงคลาสเรียนฟรีกับรุ่นพี่ทุกอาทิตย์รุ่นพี่ช่วยฝึกสอนจัดการเตรียมงานให้น้องๆพาน้องโชว์และมีโชว์ในงานต่างๆกันอีกเรื่อยๆดีมากรุ่นพี่รุ่นน้องสนิทกันได้ลองทำหลายๆอย่างแบบจริงๆ support กันดีมากเปาถึงกับเอ่ยปากว่าวันนี้สนุกจริงๆเด็กๆน่ารักมากเจ๋งดีเห็นและอยากกลับไปมีโอกาสได้เรียนแบบนี้บ้างฉันจะเป็นสาวเมกาเต้นสะบัดเลยฮ่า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 ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับเข้ามาชมความเก่งความน่ารักของน้องเป่าเปาจำนวนมาก
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ